ก็มาเลย
เฮ้ยกัดแล้ว อือหือ อืม กัด อือหือ อือ กัดครับ อือหือ ช่อนครับ ครับก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็พบกับผมเดิมครับ เอพริลฟิชชิ่งครับ วันนี้นะครับพามาหยกปลาช่อนนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ หลังจากที่ ได้ไปลอง test มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อากาศก็วันนี้ก็เย็นกว่าเมื่อวันก่อนหน่อยนึงนะครับ และลมก็ค่อนข้างแรง แล้วก็ฝนนะครับ ไม่ตกมา สองสามวันแล้ว วันนี้ก็แจ่มใสมากเลยครับ แดดก็แจ๋เลย ลมก็แรงด้วยนะครับแล้วก็เย็นๆหน่อยๆนะครับ มาลองดูนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่คลองตลิ่งสูงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่นี่ก่อนดีกว่า นะครับที่อื่นเดี๋ยวค่อยไปนะครับ ระดับน้ำก็ ปานกลางปานกลางนะครับ คราวที่แล้วมานะครับเขามีคนลงไปหาหอยนะครับ เป็นเรือนะครับเขาลากเรือลงไปด้วยแหวกจับหอยเชอรี่นะครับก็เลยไม่ค่อยดีนะครับ ปลาน่าจะแตกตื่นนะครับก็เลย วันนี้ยังไม่รู้ว่ามีข้างหน้ามีเรือลงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับผมวันนี้ใช้เหยื่อเป็น ลูกปลาหมอกับปลากระดีนะครับเหยื่อมีน้อยด้วยนะครับยังไม่ได้หาเลย ก็เดี๋ยวจะเดินแถวแนวแนวนี้นะครับผม ไปผมติดกล้องก่อนนะครับ โอเคครับเหยื่อตัวแรกเป็นปลากระดีครับ ลองหย่อนดูนะครับ ครับ ตลิ่งค่อนข้างสูง ครับหย่อนเดี๋ยวจะก้มๆหน่อยครับ
ได้ยัง
ยัง
น้ำเริ่มลงเรื่อยๆแล้ว
เออ
ออกมาไหนนะ
เฮ้ยกัดแล้ว อือหือ
กระสง
อืม ออกมาเมื่อกี้นี่ มาแล้วครับตัวแรกกระสง อุ๊บเบาๆ ไซส์ รับแขกครับผม กัดตรงไหนวะเมื่อกี้ หย่อนซ้ำลงไปสักหน่อย กัด อืม อืม ไอโด <laughs> ของนี้เมื่อก่อนมาไม่เคยเจอไอโดเลย
ไม่โดนไปน้อย รอบมันก็ได้
กัดตัวที่สองมาแล้วไอโดครับผม ไปโบป๊อก ตอนครับอันนี้ก็เป็นลูกปลาหมอนะครับผม เหยื่อไม่ค่อยมีครับผม มีไม่กี่ตัวนะ เดินมาทางซ้ายนิดนึงนะครับผม เมื่อกี้ว่าตรงนี้สองตัว อืม เฮ้ยโด โอ้โห วัดถ้าไม่ขึ้นครับผม บุ๊กแล้วก็ดิ่งลง
โอ้ อันในร่องเลยนี่ที่ไหนนะ
เนี่ยในคลองครับ
โอ้โหสวยว่ะ ตัวเขียวเลย เก่งว่ะเอาอะไรล่อมันนะ
ลูกปลาหมอครับ
เก่งว่ะ
นี่ครับโอ้สายสองได้อยู่ โอ้โห ไอโดเยอะแฮะ ครับโอ้ตัวเบ็ด ยังอยู่นะครับ สายไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่าไม่ได้กัดลึกนะครับ โอ้ย ยังคมอยู่ครับปลายก็เหนิดนึง ปลายเยินเอาไปหน่อยนึงเลยครับเจอของใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ไอโดด้วยครับ เบ็ดฝัง กลางปากบนนะ เดี๋ยว ผมทำเบ็ดนี่ผมจะทำให้มัน หนากว่าเดิมอีกนิดนึงแล้วนะครับ เจอเจอผิดคิวนี้เดี๋ยว เอาไม่อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อกัน โอเคครับผมเดี๋ยว มาต่อกันนะครับ สามตัวอย่างรวดเร็ว ชั่วโมงแรกนะครับสามตัวแล้ว แต่เรื่องของเรื่องเหยื่อเรามีน้อยนะ วันนี้รถวิ่งเยอะเลยนะครับ ธรรมดาเส้นนี้รถจะไม่ค่อยวิ่ง โอ้ยลมแรงครับ
ระวังก็ตกเอาปลาวานเขานะ
<laughs> ปลาวานเลยเหรอ เนี่ยก็เสียวๆไอโดอยู่นะครับ กัดครับ ช่อนครับ เยอะลงขึ้นลงอยู่หลายที่ครับผม เข้ามุมปาก ไม่ได้ส่งไม่ได้เลยนะครับหย่อนแล้วก็วัดเลย แค่ว่ามั่นใจว่า กัดแล้ว สะเทือนถึงปลายคันนะครับ สายตึงๆปึ๊กลงถึงปลายคัน ครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็ออกมา วอร์มๆนะครับวอร์มๆ เคาะสนิมสักหน่อยนะครับไม่ได้ล่อปลานาน ก็ ผล ออกมาก็ พอใช้ได้ครับ เจอไอโดใหญ่มา ก็เดี๋ยวไปดูปลากันครับผม ครับประมาณสองชั่วโมงผม เดี๋ยวลืมปลดเชือก แบตก็จะหมดแล้วครับ วันนี้ใช้แบตก้อนเดียว นี่โอ้มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปดูตรงแดดนะครับ อ่ะครับทั้งหมดสี่แต้มนะครับ นี่ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เต็มถังพอดีสี่ตัวนี่ไอตัวตัวเดียวก็ จะเต็มถังครับ โอเคนะครับผม เอาน้ำออกหน่อย ให้ถึงหลังหน่อยครับ อ่านะครับผม กระสงหนึ่งครับชะโดสองช่อนหนึ่งครับ เห็นตาหลังนะ อ่า ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับเดี๋ยวต้องหาเหยื่อก่อนตอนนี้เหยื่อไม่มีนะครับ ก็อาจจะตกปลาอื่นรอไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เอพริลฟิชชิ่ง ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ